ล่าสุดโบรูโตะเขาใช้วิชาพันปักษาหลังไหลแล้วเป็นวิชาที่ซาซึเกะนั้นใช้ได้แล้ว ตอนนี้เขาก็สามารถใช้ได้ไอ้เหี้ยไหนตอนแรกมึงบอกว่ามึงใช้ไม่ได้วะ
すっげえなあ、その術教えてくれよ。
ダメだ。お前のチャクラは雷の性質が濃い。雷遁を構成する陰の精度を上げていけ。
โอ้ยสัตว์ไหนตอนแรกมึงบอกว่ามึงใช้ไม่ได้วะไอ้เหี้ยพี่ฮะอันนี้ไม่ใช่พันปักษาหลังไหลนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอัศนีบาทสีม่วงเหมือนที่อาจารย์ kakashi ใช้ได้ฮะอัศนีพ่อมึงดิมึงฟังกูนะมึงถอดสมองแล้วเอามาวางบนโต๊ะแล้วฟังกูอธิบายนะโบรูโตะมันจะไปฝึกกับ kakashi ได้ยังไงในเมื่อมันถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านแล้วมันหนีออกไปจากหมู่บ้านพร้อมกับซาซึเกะมันอยู่กับซาซึเกะไอ้สัตว์หรือมึงเอาแต่มโนอย่างเดียวว่ามึงได้อ่านมังงะตอนล่าสุดว่ามันก็บอกตรงๆอยู่ว่ามันไปฝึกวิชากับซาซึเกะและส่วนใหญ่ไอ้พวกวิชาที่มันใช้ได้อะมันก็เป็นวิชาที่มันใช้ได้ในอนาคตเพราะคาชินโกจิไอ้คนที่หน้าตาเหมือนกับจิระยะที่เป็นร่างโคลนจิระยะอ่ะมันมาสอนให้ว่ามันต้องฝึกได้ครับเพราะโบรูโตะไม่ได้มีสายเลือดอุจิวะเขาไม่มีเนตรวงแหวนเหมือนกับซาซึเกะแล้วก็เป็นไปได้ว่าโบรูโตะเขาจะเรียนแค่เทคนิคพื้นฐานที่ซาซึเกะสอนให้นำไปประดิษฐ์เป็นอัศนีบาทสีม่วงเหมือนกับ kakashi ล่ะครับเพราะโบรูโตะไม่มีเนตรวงแหวนก็เท่ากับว่าโบรูโตะไม่สามารถใช้พันปักษาได้คือพันปักษามันใช้ได้เว้ยแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นวิชาที่เร็วเหี้ยซึ่งการที่มึงจะสามารถจับความเร็วของวิชาแบบนี้ได้มันจะต้องใช้คู่กับเนตรวงแหวนทำไมซาซึเกะมันถึงได้ย้ำกับโบรูโตะตอนที่โบรูโตะมันขอให้ซาซึเกะสอนพันปักษาให้ว่าคือถ้าถามว่าโบรูโตะเรียนคาถานี้ใช้ได้ไหมถ้ามันฝึกจนชำนาญมันใช้ได้แต่มันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับคนที่เขาใช้ควบคู่กับเนตรวงแหวน kakashi ก็มีเนตรวงแหวน kakashi ก็เลยใช้วิชาพันปักษาได้แต่ของ kakashi มันจะเรียกว่าตัดสายฟ้าโดยรวมทั้งตัดสายฟ้าและพันปักษาเป็นวิชาเดียวกันคือมันมาจากคนคนเดียวกันแต่คนละชื่อกันหลังจากที่ kakashi เสียเนตรวงแหวนไป kakashi ได้พัฒนาวิชาตัดสายฟ้าเป็นวิชาอัศนีบาทสีม่วงแทนแต่เพียงแค่ว่าวิชานี้อาจจะไม่ได้มีความเร็วและประสิทธิภาพที่ดีเพียงพอเท่ากับวิชาตัดสายฟ้าเราต้องรออาจารย์แกหรือรอทางเนื้อเรื่องยืนยันก่อนว่ามันคือวิชาพันปักษาหรือเปล่าอาจจะเป็นวิชาอื่นแต่มันอาจจะเปลี่ยนชื่อเรียกก็แล้วแต่ของมันแต่หลักๆก็คือแก่นแท้ของมันมันมาจากวิชาที่เรียกว่าพันปักษาหรือตัดสายฟ้าอะไรก็สิทธิ์เทไหนฮะ